สวัสดีครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมรถคอกหนึ่งคันครับคันนี้ใส่ของมาโอ้โหสูงปี๊ดเลยครับนะฮะรีโว่ สองจุดแปด ครับนี่ คันนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผานะฮะ ต้องบอกว่าหนักอยู่พอสมควรนะครับล้อหน้าน่าจะใช้ล้อสิบแปดครับ ข้างหน้าเราปรับแต่งโหลดไหม หรือว่าเดิมๆเลย
ใส่ ใส่โช้ค
เปลี่ยนโช้คเอา
ครับเป็นโช้คของวิโก้แชมป์
อ๋อใช้โช้คของวิโก้แชมป์เลยแล้วเราต้องโหลดช่วยไหมหรือว่าไม่ต้องอ่ะมัน
ไม่มันมันโหลดลงมาประมาณนิ้วนิ้วนึงอ่ะพี่
อ๋อก็เท่าว่ามันโหลดมาในตัว
ครับ
อ๋อโช้ควีโก้แชมป์สปริงล่ะ
ใช่สปริงไม่ผมเปลี่ยนสปริงวิโก้แชมป์อย่างเดียวใช้โช้คโช้คตัวเดิม
อ๋อ ใช้โช้คเดิมแต่ใช้สปริงวีโก้แชมป์อ๋อมันจะต่ำกว่าของของรีโว่เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต่ำกว่าต่ำกว่ารีโวประมาณนิ้วนิ้วครึ่งอ่ะพี่
อ๋อ ไปเอาสูตรมาจากไหนเนี่ย
ก็
หรือว่าเขาทำกันแล้ว
เห็นก็ทำกันเยอะอะพี่
อ๋อแจ๋วเลยนะมันก็จะโหลดในตัวเนาะ นี่แจ๋วเลยครับ คันนี้ดามกระบะมาอย่างดีนะครับนะเป็นเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยต้องบอกว่า หนักเหมือนกันเพราะว่างานอันเนี้ยคือเขาจะใส่แบบเกาะกับคอกเลยน้ำหนักจะมารับที่คอกเห็นไหมครับ เพราะว่าเขาใส่ไม้กระดานไม้กระดานไม้กระดานเสียบไปเนี่ยแล้วก็รองของเนี่ยเพราะว่าของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทับกันได้มันทับกันได้แต่ว่ามันทับได้ไม่ทั้งหมดใช่ไหมเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ ใช้ไม้กระดานแล้วก็ เอาไปเกาะเป็นชั้นๆไปนะฮะกระบะต้องดามอย่างดีเลยนะครับถ้ากระบะดามไม่ดีนี่ไม่ได้สุดแน่นอนหนักไหมครับเนี่ย
อยู่ผมเข้าตาชั่งชะอำอยู่สามตันแปดอะครับ
น้ำหนักประมาณสามตันแปดเนาะ
สามตันแปด
โอ้โห อย่างนี้มันมันเปียกฝนได้ไหม
มันถามว่าโดนได้ไหมมันก็โดนได้นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยแต่ถ้าโดนชุ่มๆไม่ได้
ไม่ได้ครับเละหมดเลย
อ๋อ อ่าเดี๋ยวขอแอบดูนิดนึงนะฮะอ๋อนี่ครับเป็นเครื่องปั้นดินเผานะแบบนี้เนาะ
พวกอ่างพวกกระถางอะครับ
เป็นอ่างเป็นกระถางอย่างเงี้ยเราไปส่งตามร้านต้นไม้ใช่ไหมฮะหรือว่าไปอ๋อไปส่งตามร้านต้นไม้โดยตรงเลย
ใช่ครับ ใช่ครับไปลงร้านต้นไม้ภูเก็ตโดยตรง
โอ้ภูเก็ตเลย
ครับ
ภูเก็ตนี้ต้องมีเอกสารครบ ฉีดวัคซีนครบ
ใช่ครับ วัคซีนผมไม่ครบเดี๋ยวผมไปให้เขาแหย่จมูกเขาพี่
อ๋อได้ใช่ไหมเอ๊ะแล้วอย่างผมไปเที่ยวงี้ไปได้ไหม
ได้ครับพี่
ได้เหรอโอ้แจ๋วเลยอ่ะโอเคมาผมจะให้เพื่อนๆดูการปรับแต่งนะครับ คันนี้ใส่เพลาลอย TCPY นะครับ ขอบเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึงขอบสิบห้าครับ อันนี้จัดแต่งมาจากศูนย์เลยไหมหรือว่าเรามาปรับแต่งเองครับเนี่ย
มาทำเองครับ
อ๋อเรามาทำเองเลยเนาะ อืมเหลือสองนิ้วหน่อยๆนะครับขอดูแหนบหน่อยโอ้มีแหนบหนาด้วยยี่สิบมิลเนาะ ใส่แหนบยี่สิบมิลด้วยนะครับนะผสมกันไปเลยนะครับ ทรงแหนบก็ธรรมดานะครับแต่ว่ามีแหนบหนาช่วยนะครับ แล้วก็ ยี่สิบมิลมีสิบแปดมิลมีครับนี่ครับโอ้โห มียี่สิบมิลมีสิบแปดมิลมีผสมกัน
มียี่สิบมิลสองแผ่น
สองแผ่นเลยใช่ไหมอ๋อนึกว่าสิบแปดมิลยี่สิบมิลสองแผ่นก็คือให้เต้าแหนบมันสูงหน่อยแต่เราใช้แบบหนาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
รถหนักวิ่งดีไหมอย่างเงี้ยหนึบหนึบดีไหมอ๋อเหรอฮะ
ดีครับ
Z Edition นะครับ ขอดูนิดนึงโอ้โห ขอแอบดูช่วงล่างหน่อยนะครับใช้โช้คคู่เดียวเองนะฮะ อ๋อแหนบเรามีการดัดปลายช่วยใช่ไหมครับ มีทรงแหนบมีการดัดปลายช่วยนะแล้วก็มีลูกยางกันกระแทกด้วยนะครับ ยังไม่ถึงสี่ตันนะฮะแต่ก็ทรงสวยเลยครับนะทรงนี้ ตรงเตงเปลี่ยนนะครับ นี่ใช้แหนบยี่สิบมิลสองแผ่นนะครับ แผ่นบนแล้วก็มีขั้นกลางสองแผ่นแล้วก็ใส่แผ่นล่างอีกโอ้โหหนึบดีอย่างนี้สี่ตันฝ่าสบายใช่ไหม
ได้ครับสี่ตันสี่ตันห้าห้าตันได้
สี่ตันกว่าใส่สบายสบาย โช้คดูเหมือนจะเป็นโช้คเดิมหรือเปล่าเอ่ยหรือว่าเปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อเปลี่ยนแล้วเนาะอืมโอ้โห รถคันแน่นมากเลยมานี่จะให้ดูทรงแบบรวมๆเลยนะล้อแม็กแขวนอยู่ด้านหลังเลยครับ ก็สูงพอสมควรอันนี้ขับยากไหม
ไม่ครับชินครับ
ชินชินแล้ว
ชินแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับเนี่ยที่ขับมาเนี่ย
หกหกปีแล้วครับ
หกปีงั้นคันนี้ก็เป็นคันที่สองดิ
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดนะฮะประสบการณ์หกปีแล้วต้องถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ นี่แหละฮะขับรถหนักนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ด้วยนะครับนะฮะคันนี้สวยมากครับนะฮะ Z Edition นะครับ สองจุดแปด นะสายเพลาลอยของ TCPY ขอถามนิดนึงทำไมถึงเลือกเพลาลอยของ TCPY ครับ
อันนี้ผมไปสับกับเข้ามาพี่เขาอันนี้ผมที่จริงผมใช้ L
อ๋อใช้ของ L
ใช่ครับแต่อันนี้ผม
อ๋อ ถ้าว่าเราไปสับมา
ใช่ครับไปสับกับเขามา
อืม
ผมเลยใช้ของ ที ซี พี วาย
กระทะเป็นของอะไรไม่รู้ว่าไม่เห็นมีโลโก้
ไม่มีครับกระทะมัน
คือเขามาทั้งชุดเลยใช่ไหม
กระทะอันนี้รอยกระทะลูกเก่าพี่มัน
อ๋อเป็นกระทะที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่มีอยู่แล้ว
อืมแต่เมื่อก่อนอ่ะเขาไม่ค่อยตีกากระทะกันไง
แล้วก็ไม่ตีตาครับผม
ใช่ใช่ใช้ลมยางเท่าไหร่เอ่ยประมาณนี้เนี่ย
ผมใส่ร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามห้าเนาะขอบสิบห้าใช้ ร้อยสามห้านะฮะโอ้โหดูสิคุมผ้าเองเลยไหมเนี่ย
ครับ
อันนี้เรารับจ้างเขาวิ่งโดยตรงหรือว่าเราเป็นธุรกิจที่บ้านเองครับอย่างเงี้ย
เราบางทีเราก็วิ่ง บางทีก็วิ่งงานของตัวเองแล้วก็บางทีก็รับจ้างครับ
อ๋อก็เท่าว่าเราก็มีงานแบบนี้ด้วยส่งอย่างนี้ด้วยแล้วเราก็รับจ้างเขาด้วยโอ้โหได้สองต่อเลยโอ้ขยันนะเนี่ยนะฮะโอ้โหแจ๋วมากเลย
ใช่ครับส่งด้วย ใช่
ให้ดูครับนะฮะเพื่อนๆครับจะให้ดูทรงหล่อมากเลย นะดูเรียบๆนะครับแต่แต่งสวยเลยนะฮะนะฮะสีนี้เขาก็สวยนะครับเห็นไหม สไตล์เขาได้เลยครับนะฮะ อืมทรงแหนบเขาก็ยังสวยแล้วก็ใช้ได้ ทรงแหนบเขาดีนะครับนะฮะรับได้สี่ตันสี่ตันฝ่าได้สบายเพราะตอนนี้สามตันกว่าเนี่ยต้องบอกว่า ทรงเขายังได้อีกนะครับนะยังย่อลงไปได้อีกโอ้โหเจ๋วมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆครับนะดูการปรับแต่งรถนะครับแล้วเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับเพราะว่าการปรับแต่งทำเป็น รถบรรทุกหรือว่ารถบรรทุกหนักๆเนี่ยนะครับเราควรจะต้องปรับแต่ง ช่วงล่างของเราให้ดีไหนขอดูทรงแหนบด้านหน้านิดนึงก่อน ทรงแหนบด้านหน้านะครับด้านหน้า อาจจะไม่มีลูกยางกันกระแทกนะ นะฮะก็จะมุดเข้าไปอยู่ในร่องเลย เนี่ยครับตัวนี้ยี่สิบมิลนะครับ ตัวนี้ยี่สิบมิล แล้วก็ไฟมาสองตัวแล้วก็ตัวนี้ยี่สิบมิลด้วยนะครับเห็นไหมฮะ อ่าเราใช้ยี่สิบมิลเนี่ยมันจะรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ แหนบหนาสองแผ่นอ่า เอาโอเคนะครับนะให้เพื่อนๆได้ดูทรงของรถหนักนะครับสำหรับ Revo Z Edition นะครับ ไม่ติดซุ้ม โอ้แต่ก็ถูหน่อยๆนะครับถูหน่อยๆถ้าเรา
ตอนนั้นยังไม่ได้ดัดแหนบเลยพี่ ผมดัดมาจากวิโก้
ถ้าเราอันนี้อันนี้ลูกยางเราตัดใช่ไหม ตัดไหมลูกยางกันกระแทก
ลูกยางตัด ตัดครับเพราะว่าตอนแรกอะ
ใช่ไหม ถ้าเราตัดปุ๊บมันก็จะถูนิดๆถ้าเกิดมันลงไปเยอะ
ชุดเนี้ยมันเป็นชุดของคันเก่าผมของวิโก้
อ๋อ
ตอนนี้ผมเอามาใส่ตอนอยู่วิโก้มันได้ตอนอยู่วิโก้มันใส่ได้ครับสี่ตันห้าห้าตันแต่พอมาใส่รีโวมันไม่ได้มันต้องดัดแหนบด้วยใช่ชุดมันต่ำ
อ่าอ่าอ่า รีโวซุ้มมันต่ำไง ซุ้มมันไม่เหมือนวีโก้วีโก้มันโค้ง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าเราเปลี่ยนลูกยางก็ช่วยได้
ช่วยได้
อ่าแต่ถ้าตอนนี้เราดัดแหนบแล้วมันช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าแหนบแหนบมันจะรับเร็วขึ้น
ได้เยอะ ครับผม
น้ำหนักมันก็รับได้ก็เท่าว่าไม่ติดถึงมันจะติดก็ติดนิดเดียว
ใช่ เดียว
มันจะมันจะถูไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรบางเลนบางบางบางฝุ่นตัวเนี้ยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเคยจะหนักไหมสูงสุดเลยได้เท่าไหร่
ใช่ ใช่ มันใส่ห้าตันหนึ่งครับห้าตันหนึ่งเหลือเหลือนิ้วเดียวครับถ้าเวลาเทโค้งอ่ะขูด
เคยใส่มาแล้ว มันก็ขูดนิดหน่อย
ครับใช่
โอ้ <laughs> โหเอาเรื่องนะห้าตันหนึ่ง
แต่ถางบัดปูนมันหนัก
เพราะว่าพวกนี้มันหนักอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเป็นปูนปูนซีเมนต์ทั้งทั้งลำ
โอ้นี่ไงโอ้ใช่
ปูนบ้างดินดินเผาบ้างอะไรเงี้ย
ปูนซีเมนต์ โอ
ปูนบ้างดิ้นบ้าง
โอ้อย่างนั้นกระบะนี่ต้องดามให้เจ๋งเลยอ่ะเพราะว่าดูดิน้ำหนักเขามันไปกดอยู่กับคอกนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาเรียงของเนี่ยเขาจะมีไม้ฝาง น้ำหนักมันจะไปกดอยู่กับคอกถ้าดามกระบะมาไม่ดีนี่งานเข้าแน่นอนเลย คันก่อนเนี่ยดามกระบะไหม
ครั้งก่อนก็ดามด้านดามเองครับผมก็พอเห็นช่างอันนี้เขาเขาดามเหมือนสูตรที่เราเคยดามที่เราใช้งานเราก็เลยไปดามของเขาเพราะเขาดามวันเดียวจบวันเดียวเสร็จเลย
ครับ อืม อ๋ออ๋อแต่เคยขับแบบไม่ดามไหมแตกไหมกระบะ
สุดเลยครับ
เคยเคยใช้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้สุดออกมาเลย สุดสุดแล้วก็ข้างหน้านี่ตกเลย
อ๋อ ครับถ้ากระบะเนี่ยพูดง่ายๆถ้าเราไม่ดามนี่ไม่ได้แตกแน่นอนไอ้ที่ผมถามนั่นคือผมอยากรู้ว่าถ้าเป็นกระบะเดิมๆโดยที่ไม่ดามเนี่ยแตกนะใช่ไหมฮะอ๋อนี่แหละฮะ
แต่ ใช่ครับ ใช่ เพราะน้ำหนักมันกดอยู่ข้างบนมันกดลงข้างบน
ใช่ใช่กระบะมันกดคอกมันก็เท่าว่ากดแค่ตัวฐานตัวนี้ถ้าเราดามกระบะดีๆก็ไม่เป็นไร แต่ครั้นี้ก็ดามกระบะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆครับนะฮะวันนี้เราเจอกันที่ปั๊มแอนนี่เขาเรียกปั๊ม พี ที พี ที ตรงไหน
ที่บางสะพานนะ
พี ที บางสะพานเนาะโอเคนะฮะเราเจอกันที่ปั๊ม พี ที เอ่อ พี ที บางสะพานนะครับนี่ครับให้ดูทรงอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับเอาละครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ อ้าวเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆเดินทางปลอดภัยครับสู้ๆสู้ๆเฮงๆรวยๆครับ นี่นะรถบรรทุกครับบรรทุกหนักได้จริงสู้ๆ